กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายองอาจ วงษ์ประยูรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระบุรีพรรคเพื่อไทยท่านประธานครับ ผมขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายในญัตติด่วนเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญติดตามตรวจสอบการใช้จ่ายเงินตามพระราชกำหนด3ฉบับเม็ดเงิน 1.9 ล้านล้านบาท ท่านประธานครับผมเห็นด้วยและสนับสนุนให้สภาของเรา แต่งตั้งกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ขึ้นมาดูแลเงินกู้จำนวนมหาศาลก้อนนี้ครับท่านประธานเพื่อนำไปใช้แก้ไขวิกฤตของชาติให้ได้โดยเงินกู้ก้อนนี้ ผมถือว่าเป็นเงินก้อนสุดท้ายของชาติเพราะเป็นเงินกู้ไม่ใช่เป็นเงินต้นแต่อย่างใดนะครับ ปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดความสำเร็จหรือล้มเหลว มีแค่เพียง2ปัจจัยหลักเท่านั้นครับท่านประธานครับสำหรับการใช้เงินกู้ก้อนมหาศาลก้อนนี้ 1. วิธีการใช้เงิน 2. ผู้ที่ใช้เงินหรือผู้ที่ ถือเงินผู้ที่นำเงินไปใช้ ท่านประธานครับ ที่ผ่านมาผมเชื่อว่าทุกๆท่านทราบกันดีว่าในส่วนประเด็นที่1วิธีการใช้เงิน ทราบกันดีว่า น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งเพราะอะไร ไร้ซึ่งรายละเอียดแผนการโครงการต่างๆก็ไม่เป็นระบบไม่เป็นระเบียบไร้ซึ่งทิศทาง เร่งรีบรวบรัดวิธีการใช้เงินน่าเป็นห่วงนะครับ นอกจากนั้นมาประเด็นที่2นอกเหนือจากวิธีการใช้เงินที่น่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วงยิ่งกว่านั้นก็คือคนที่นำเงินไปใช้ก็มีคนคนเดียวครับท่านนายกครับท่านประธานครับคือท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา คนคนเดียวกับที่ปฏิวัติรัฐประหารเข้ามาสู่อำนาจจนเป็นนายกในปัจจุบัน ในช่วงนั้นก็ความเชื่อถือของ ต่างชาติการลงทุนต่างๆก็ เศรษฐกิจก็ย่ำแย่มาโดยตลอด ท่านนายกคนนี้ท่านเป็นเจ้าของวาทะ ที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งก็คือผมบริหารเศรษฐกิจไม่เก่งแต่จริงใจ ตรงนี้อันตรายครับท่านประธานครับบริหารไม่เก่งแต่จริงใจคำว่าจริงใจก็คือขยัน ขยันทำทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่ไม่รู้พอไม่รู้แล้วขยันเนี่ย เขา พูดกันว่าไม่รู้แล้วขี้เกียจยังดีกว่าเพราะอะไรครับท่านครับไม่รู้แล้วขยันแล้วก็จะทำไปเรื่อยๆแก้ปัญหาเก่าไม่ได้ก็เป็นการสะสมปัญหาขึ้นไปเรื่อยๆปัญหาเก่าแก้ไม่ได้ปัญหาใหม่ก็กำลังจะตามมาติดๆเรากำลังให้คนคนนี้ครับให้นายกท่านนี้ เป็นคนที่ก่อปัญหา ไม่รู้ปัญหาลอยตัวเหนือปัญหาแต่แล้วให้ท่านคนนี้คนเดียวที่มาแก้ปัญหาโดยมีเงินก้อนใหญ่ก้อนนี้เป็นเดิมพันในการดูแลพี่น้องประชาชน โดยที่ไม่มีการตรวจสอบแม้กระทั่ง สภาซึ่งน่าจะได้เข้าไปตรวจสอบการใช้เงินซึ่งเป็นงบประมาณเป็นภาษีอากรของพี่น้องประชาชน อีกวาทกรรมหนึ่งที่ท่านนายกประยุทธ์ท่านพูดเสมอ ผมจะไม่เป็นผู้นำ ผมจะเป็นผู้นำที่ไม่ยอมทิ้งใครแม้แต่คนเดียวไว้ข้างหลัง ท่านนายกประยุทธ์ท่านจะทราบหรือไม่ทราบผมไม่รู้นะครับที่ผ่านมาท่านทิ้งคนไทยไว้ข้างหลังเป็นจำนวนมากมายมหาศาล หลายกลุ่มเดือดร้อนและช่วย ซึ่งต้องการการเยียวยาโดยด่วนท่านประธานครับ กลุ่มแรกที่ท่านนายกทิ้ง ไว้ข้างหลังพี่น้องประชาชนคนไทยที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังคือกลุ่มพี่น้องเกษตรกรจากทั่วประเทศ 3-4 ตัวอย่างครับท่านประธานที่ชี้ให้เห็นว่ากลุ่มพี่น้องเกษตรกรนั้นเดือดร้อนมาโดยตลอด ช่วงวิกฤตภัยแล้งน้ำเหลือน้อยท่านนายกประยุทธ์ท่านสั่งการไปที่ชลประทานในการจัดสรรน้ำไปยัง กลุ่มต่างๆพี่น้องเกษตรกรเป็นกลุ่มสุดท้ายที่ได้ใช้น้ำ เกษตรกร ต้องช่วยเหลือตัวเอง รวมตัวกันรวมกลุ่มกันหาน้ำหาน้ำมันหาเครื่องสูบน้ำ เขาไม่ยอมให้ข้าวในนาเขาตายครับท่านประธานเดือดร้อนกันสาหัส ต่อมาในช่วงภัยแล้งฝนทิ้งช่วง พี่น้องผู้แทนราษฎรท่านสสของเราโดยเฉพาะพี่น้องผู้แทนของพรรคเพื่อไทยลงพื้นที่ไปดูแลพี่น้องเกษตรกร ทาง ท่านผู้แทนหลายท่านขอให้ท่านนายกประกาศ ให้เป็นเขตภัยพิบัติท่านก็ไม่ประกาศ เกษตรกร จึงไม่ได้รับเงินค่าชดเชยล่าสุดครับท่านประธานครับที่ มีการประกาศเขตภัยพิบัติของภาคกลางบางจังหวัดจังหวัดสระบุรีของผมแล้งมานานมาเกือบ 2-3 ปี สระบุรีไม่ได้รับการประกาศเป็นเขตภัยพิบัติพี่น้องเกษตรกรก็ไม่ได้รับเงินเยียวยาชดเชยแต่อย่างใด ท่านนายกประยุทธ์ท่านทิ้งชาวนาชาวไร่ในจังหวัดสระบุรีของผมไว้ข้างหลังเรียบร้อยแล้วครับท่านประธาน เช่นกัน ในช่วงที่น้ำขาดน้ำน้อย ท่านนายกให้ชาวนาชาวไร่ให้ไปปลูกพืชน้ำน้อยให้ ใช้พืชไร่พืชสวนครัวไปปลูกในที่นาซึ่งเป็นการยากลำบาก เป็นไปได้ปฏิบัติเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะว่า ชาวนาทำตามนโยบายนี้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นอย่างเท่าตัวผลผลิตตกต่ำ แล้วสุดท้ายก็ผลผลิตไม่มีคุณภาพขาดตลาดรองรับชาวนาชาวไร่ลำบากเดือดร้อนนะครับท่านนายกก็ ทิ้งพี่น้องเกษตรกรไว้ข้างหลังเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดสำหรับโครงการฟื้นฟูเยียวยาวิกฤตโควิดนะครับเงินกู้ผมลงไปในพื้นที่ด้วยความไปตรวจไปสอบดูด้วยความห่วงใยก็ได้ไปร่วมประชุมกับ เกษตรอำเภอเจอพี่น้องเกษตรกรเขาดีใจครับที่จะได้ใช้เงินตัวนี้เงินกู้ตัวนี้เนี่ย ชาวนาชาวไร่หวังว่าจะได้เงินกู้ตัวนี้เอาไปซื้ออุปกรณ์ ทางการเกษตรต่างๆเพื่อนำไปใช้ในการลดต้นทุนแต่ท่านประธานครับด้วยระบบราชการของท่านนายกยุ่งยากซ้ำซ้อนพิธีการมาก ต้องเร่งหาโครงการให้เสร็จภายในเร็ววันนี้สุดท้ายเกษตรกรถอดใจ เขาทำกันไม่ได้แล้วก็ทำไม่ทันเกษตรกรโดยเฉพาะเกษตรกรแปลงใหญ่ ขอถอนตัวยกเลิกโครงการไปในหลายๆโครงการแล้วซึ่งถือว่าประสิทธิภาพจุดวัตถุประสงค์ที่ในการช่วยเหลือพี่น้องในภาคเกษตรกรคิดว่า ถ้าไม่มีการตรวจสอบไปช่วยดูแลโครงการต่อไปทางการเกษตรก็คงจะไม่เป็นไปตามที่พี่น้องเกษตรกรมุ่งหวังและได้ต้องการอย่างแท้จริงครับท่าน อีกกลุ่มหนึ่งที่ท่านนายกประยุทธ์ท่านทิ้งเขาไว้ข้างหลังก็คือกลุ่มคนรุ่นใหม่ จบการศึกษาและพร้อมที่จะทำงานกลุ่มรากหญ้า กลุ่มผู้ใช้แรงงานพ่อค้าแม่ค้า SME ตลาดรายย่อยตลาดนัดตลาดโต้รุ่ง ตั้งแต่ท่านกดปุ่มประกาศล็อกดาวน์ประเทศประกาศเคอร์ฟิวกลุ่มต่างๆดังกล่าวถูกท่านทิ้งไปข้างหลังเรียบร้อยแล้วเดือดร้อนกันขาด เขาตกงานครับไม่มีรายรับมีแต่รายจ่าย เกิดปัญหาครอบครัวขึ้น ทุกหย่อมย่า ท่านประธานที่เคารพครับ ตู้ปันสุข เป็นสัญลักษณ์ของความรักความเอื้ออาทรของคนไทยด้วยกันเองเขาดูแลพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันในยามยาก ในขณะเดียวกันตู้ปันสุข เป็นสัญลักษณ์ของการทิ้งพี่น้องประชาชนไว้ข้างหลังของท่านนายกประยุทธ์ครับ ทุกกลุ่มดังกล่าว ต้องการการช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยา โดยด่วนครับท่านประธานครับ ด้วยเวลาที่มีจำกัดยังมีอีกหลายกลุ่มที่ทางท่านนายกทิ้งไว้ข้างหลังเช่นกลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านในช่วงวิกฤตในช่วงภัยแล้งเขาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี เขาเสียสละทั้งแรงกายแรงใจแล้วก็ ลงขันด้วยนะครับในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแต่เมื่อเขา ขอหรือเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างที่เขาเดือดร้อน ก็ไม่ได้รับการเหลียวแลจากท่านนายกจากภาครัฐ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน เป็น ทั้งครอบครัวเขามีลูกมีภรรยาแล้วก็ครอบครัวที่ดูแลเขาประสบปัญหาวิกฤตภัยแล้งประสบปัญหาวิกฤตโควิดเช่นกันครับก็ฝากท่านประธานหันไปยังท่านนายกก็ให้ช่วยดูแลกลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านกลุ่มนี้ด้วยนะครับก็อย่าทอดทิ้งเขาไว้ข้างหลัง กลุ่มล่าสุดอันนี้เป็นข่าวนะครับซึ่งเกี่ยวเนื่องกับดูแลงบประมาณตรงนี้เช่นกันคือกลุ่มที่ท่านนายกจะทิ้งไว้ข้างหลัง กลุ่มล่าสุดกลุ่มสุดท้ายที่เห็นนะครับก็คือกลุ่มรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจกลุ่มรัฐมนตรีคลังกลุ่มรัฐมนตรีพลังงานซึ่งอันนี้ ผมเห็นด้วยนะครับกลุ่มนี้ท่านทิ้งได้เลย เพราะว่าไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนม้ากลางศึกแต่ผมถือว่าเป็นการ
องอาจครับอย่าไป
ครับ
พาดพิงเขาเลยครับเอาเรื่องก็
ก็เขาท่านประธานครับเขาก็เกี่ยวเนื่องกับงบประมาณตรงนี้ถ้าเกิดจัดการโดยมีประสิทธิภาพ ผมเชื่อว่า งบประมาณตรงนี้ก็จะใช้จ่ายอย่าง มีอย่างมีประสิทธิภาพครับท่านประธานครับก็ต้อง ฝากท่านประธานตรงนี้นะครับสุดท้าย ผมขอเสนอแนะควรจะ การแก้ไขใช้งบประมาณตรงนี้แก้ไขปัญหาวิกฤตโควิดด้วยใช้เงินกู้ ก็มี2ประเด็นครับที่ท่านฝากท่านประธานไปยังท่านนายก ไขปัญหาวิกฤตชาติตรงนี้ได้ด้วย2ประเด็นด้วยครับคือ1ท่านนายกต้องจริงจังและก็จริงใจ จริงจังในการ นายกจะท่านนายกจะต้องน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติอย่างจริงจัง โดยใช้ทฤษฎีใหม่เป็นซึ่งถือว่าทฤษฎีใหม่เป็น New Normal ตลอดกาล ถ้าใครก็ตามผู้บริหารท่านใดได้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยทฤษฎีใหม่มาใช้ก็จะ แก้ปัญหาของชาติได้ อย่างแน่นอนนะครับและอีกประเด็นหนึ่งท่านนายกจะต้อง มีความจริงใจอย่างที่ท่านพูดคือจะต้องแก้ปัญหาการใช้เงินกู้ครั้งนี้โดยยึดหลักการบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วม ท่านจะต้องจริงใจให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านจะต้องให้คณะกรรมาธิการวิสามัญคณะนี้ที่ทางสภากำลังจะตั้งขึ้นเนี่ยให้ไปทำงานคู่ขนานไปกับท่าน ในการใช้เงินเพื่อให้ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศชาติ และ ถาวรยั่งยืนตลอดไปครับขอบคุณมากครับท่านครับ